สวัสดีค่ะ และวันนี้มาพบนะคะกับ Master Certified Used Car สาขาอุบลราชธานีนะคะ และวันนี้ทางเรามีโปรดีๆ มาแนะนำลูกค้านะคะ จะเป็นคันนี้เลยค่ะ จะเป็น Toyota Yaris นะคะ Ativ ค่ะ ปี 2018 นะคะ และคันนี้จะน่าซื้อน่าใช้ยังไง เดี๋ยวจะพาไปรับชมรอบคันตามกันมาเลยค่ะ ค่ะ เรามารับชมภายในกันเลยนะคะเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเราให้ดูรอบคันกันก่อนนะคะ ค่ะจะเป็น Yaris นะคะ 1.2J นะคะ คันนี้จะปี 2018 นะคะ ลูกค้า คือคันนี้จะเป็นสภาพใหม่มากค่ะ เดี๋ยวเราจะให้ดูรอบคันก่อนนะคะ โปรโมชั่นอย่างที่แจ้งเบื้องต้นไปแล้วนะคะ จะอยู่ที่ 375,000 บาทเท่านั้นค่ะ ใครได้คันนี้คือว่าคุ้มมากเลยนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเราจะพาไปดูภายในกันนะคะ เดี๋ยวตรงนี้ดูรอบคันกันไปก่อนนะคะ คือรถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุไม่มีการทำสีใดๆทั้งนั้นนะคะ คันนี้จะ ทางเราให้เป็นเกรด A บวกนะคะ ถ้าท่านใดสนใจก็คือเข้ามาทดลองขับรับชมรถได้เลยที่โชว์รูมนะคะMaster Certified สาขาอุบลราชธานีนะคะ อยู่ที่ศูนย์ BMW ของอุบลนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูภายในนะคะ ค่ะนี่ค่ะภายในรถนะคะ ถ้าเป็นรุ่น J จะเป็นเบาะผ้าค่ะ แต่คันนี้ก็คือสภาพการใช้งานของ ท่านเดิมก็คือเป็นการใช้รถที่รักษามากเบาะไม่มีคราบไม่มีรอยใด ๆ ทั้งนั้นนะคะ สำหรับไมล์คันนี้ที่ทุกคนต้องการทราบก็จะเป็นอยู่ที่ 90,000 ค่ะ 96,000 เท่านั้น ภายในนะคะเป็นคอนโซลหน้ารถยังมีความใหม่ ยัง ไม่มีร่องรอยใด ๆ ทั้งนั้นเลยนะคะ คันนี้แจ้งได้เลยว่าเป็นสภาพนางฟ้ามากค่ะลูกค้า ถ้าท่านใดสนใจตรงนี้รีบมาจับจองเป็นเจ้าของกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูด้านหลังนะคะ ค่ะ คือใหม่มากเบาะข้างหลังยังไม่มีร่องรอยการใช้งาน แต่อย่างใดค่ะ คือยังสภาพใหม่มากนะคะคันนี้ ค่ะ เดี๋ยวจะให้ดู ท่านใดสนใจติดต่อเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ เดี๋ยวทางเราจะทิ้งเบอร์ไว้ให้นะคะ เดี๋ยวแจ้งไว้ตรงนี้ก็คือ 0992875204 สอบถามการยื่นเอกสารก่อนได้ค่ะ รับชมรอบคันกันไปแล้วนะคะ ถ้าท่านใดสนใจที่จะมาทดลองขับสามารถเข้ามาทดลองที่โชว์รูมได้เลยนะคะ ทางเราจะเปิดให้บริการตั้งแต่ 8:30 น.จนถึง 17:30 น.เปิดให้บริการทุกวันค่ะ และอย่าลืม ติดตามคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้จบลงเพียงเท่านี้ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ